ปลาเมื่อไหร่
อร่อยมาก
เจ้าวาดมรณภาพเมื่อวาน
หอมไผ่ตู้
วันสวด7 วัน
อันเจ้าว่าอันอ้วนๆหมดเลยเนี่ย แสดงว่าสม
คลิปนี้ก็ได้เวลากินแล้วนะคะสีมากินด้วยกันเลยนะคะ
แกงเห็ดอร่อยมาก หอมใบแมงลัก
คนน่าจะร้ายอยู่
เออสิกินอันนี้เลย เอาคำว่าให้กินก๋วยเตี๋ยวนั่งทางไหนคะ
ยากแค่เนาะ
เอามา
มานั่งมานั่ง
มาเลยพี่เสือ
วัดที่ว่าหลวงพี่เพิ่นบวชหรอ
แม่ครับ
เสือหาทางเขาบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวนี้
ก็บ่รู้ได้นี่ครับผมบอก
ไม่มีการสอน
ดี
นี่นี่บอก สดหวมกันเอา
ซ้อนกลาง
สดหวมกันเอา
มันมีดอกมันมีซ่อนกลางกัน
ซ้อนแกน
นี่ซ่อนกูนี่ล่ะ
สรรหาคำบอก
กับอะไรก็
ก็เห็นบ่ช่วงโควิดมันมีดอกซ่อนกลางให้
จางค่ะ เอาทิปดีมานี่
พ่อปาแต่เราว่ากินบ่เข้มจางแท้เพิ่นว่า
แต่ขอดพอดี
จางอยู่
ตำเห็ดเนี่ยให้มันหวานนุ่มๆวานิลา
มันบ่ได้ที่มี
มันจะให้มันหวานเห็ดไง
แซ่บแซ่บได้
เขาใส่เกลือ
แกงเห็ดอ่ะแซ่บ
จางหรือบ่จาง
บ่จาง
จางเหรอ
บ่จางเขาเคี่ยวไปมันจะหอมเห็ดหอมต้นหอมนะปุ๊
อ่อนๆเลย
รสชาติของเห็ด
มันไม่ได้ใส่น้ำกินโลด
เพื่อจะให้ไข่
เสือมากินก๋วยเตี๋ยว
เสือมาเด้อเสือ
ไงพี่แอนหัวน่ะหอมหอมนะทิมด้วย
ไหน
ปิ้ง
หอมปิ้งใส่ด้วย มันจะได้หอม
อยากจะกินน้ำเด้อ
ข้าวเราเอาถุงมาปิดมันเลยไม่ติดกันเลย
โอ้ยผู้ใดอยาก
ยาสิความรักของเฮาอยู่ตอนนี้เรา
ไล่สดให้เราเบิ่ง
ไปรักกันอยู่คือบ่เฮ็ดจังซี่
แม่นแล้วได้กินแกงเห็ดละโงกบ่
รักกันอยู่คือบ่เฮ็ดจัง
ให้นางงบ่มนซ้ำนี่มันหลายคนคลิปเห็นห้าเบิดมือไหม
เดี๋ยวนั้นมันบานกับเก็บอีกเดี๋ยว
มันเบ็ดในเห็ดเฟือง
ตรงนี้แหละ
เห็ดเฟืองมันบานเบิดมือได้
ตอนเย็นมันก็บานนี้
เก็บไปขายขาข้าง
พักไหน
ตุ่มตะอุ
ตุ่มตะอุ
ถ้าจะกินผักงาน
มันอ้วนเลยจะไหนเลย
มันบ่มีกันได้ กินใบไผ่
งัวห้วยนี่แหละ
มันสร้างให้ตัวใหญ่กินใบไม้
น่ากินยามันอ้วนเลย เออกินผักกินหญ้า กินเนื้อแนวยังจอย
เสือกินเราไม่จอย
เออ
ไปกินเหรอไทเกอร์
เดี๋ยวเรากินเสือ
จะกินตอนปิดงาน
เรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราเฮ็ดงานเลย เราอยากเอาเสือกระตาเอาด้วยนะ เรียกว่าเพิ่ม
เพิ่นสิเผาเมื่อไหร่ครับนี่วันน่ะ
วันที่2 กรกฎาคม
วันที่2อ๋อ
แกงหน่อยเอาหน่อยมาแกงเฮ็ดไปเนี่ย
เขาจะให้กินน้ำหลาย เอา
ไอ้ในข้างบนไม่ได้ชอบ
มันติดคอ
ลุงอยู่นี่ ลุงจานจะสอนแรกหมดแล้ววะ
คุณบ่น้ำเฮ็ดลงให้เราเลย
พอแล้ว
บ่น้ำไม่ขวดนะ
ไม่มีน้ำซุปมันก็ติดคอ
น้องแกงหัวกบเนาะ สดน้ำเบิดเหลือแต่ตอนหัวกบ ลูกไส้ก็กับสดน้ำด้วย มิวน่ะมักสดน้ำ
ตาเอ็มนะ เอาไปกินเนี่ยหมูกระทะไปกินอะไรทานอะไรที่รถมานาน ไม่ได้เบรกไว้กินกันเลย
เปิดทีมนิวฟอนนิวจะมาตัวนี้
เหลือมันนั่งกันทีสิ มันจะลุกแล้ว
เมียบอกว่ามา เปื่อน จากที่มันเปื่อนมันสะอาดไปแล้วล่ะเงาเปื่อนไปเลยเดี๋ยวบุด
ดูไปดูมาบ่
แล้วดูกล้องป้ากดหรือยัง
ตั้งให้ป้าใหม่ด้วยให้อยู่ให้เห็นป้าด้าน
ป้ากดหรือยัง
กดแล้ว
หอมแล้วหอมแล้ว
กลางวันแกงเห็ด น้ำพริกเห็ด ตอนเย็นต้มยำเห็ด
ดูดิมาท้องผูก
อ้าวจริงเหรอ
มา
ถ้าเรากินเห็ดเยอะไปท้องผูกบ่
ไม่แน่นะบางคนบางคน
บางคนแพ้เห็ดเนี่ย
เราเป็นกำลังใจให้นะ
อืม
กินข้าวกันเด้อ
เนาะ
คนที่ชอบเราจะไม่ชอบเราส่วนคนที่เราเขาไม่ชอบเรา
เราอยากกินข้าวสวย
อืมปล่อยหมด ปล่อย
หวาน
แซ่บไปนะ
พูดให้หวาน
ไหนข้าวสวยอยู่ตรงไหน
เวลาเลยหม้อ
เหนื่อยมาก
ปุ๊บมาหน่อยสิเอาสัก2 บาท
แซ่บๆเด้อพี่น้องข้าวเที่ยง
กินข้าวเจ้าแต่ควักข้าวเหนียว
มาชิมดิน้ำพริกคำหนึ่ง
เห็ดเราก็ปลูกเองตรงนู้นนะคะ
อืม
ครัวเราก็อยู่ตรงนี้
ครั้งแรกในรอบปีที่ได้กินแกง
อร่อยมาก
อะไรนะน้ำพริกเห็ด
ถ้าตำจริงๆต้องใส่พริกแบบเหมือนกระเจียวเนี่ย มาทำงานประมงสวงวันนะวันทำบุญบ้านทำบุญบริษัท
ข้าวที่พากัน
อันนี้ห้ามทานลงนะ
นี่สวยงามมากเลยและหอมด้วย
มาได้ยังอีกแล้วอันนี้เลย ตอนนี้ห้ามถ่ายลงให้ช่วยตัวผลิตภัณฑ์ลง มันมีแบบคนลงหน้า
เมนูของแอนแฟมิลี่เป็นอะไร
ย่างเห็ดใส่เกลื
ย่างเห็ดใส่เกลือ
อร่อยมากย่างไปกินไปตรงนี้แหละ
เดี๋ยวต้องให้แห้งๆก่อนนะอย่าเพิ่งกินไปนะมันไม่ใช่นะ ให้มันแห้งหน่อย
มาเอาข้าวเหนียวตรงนี้ก็ได้นะหันเอาข้าวเหนียวหันเอาเห็ดฝั่งโน้นข้าวเหนียว
เออ ใช่ มันก็จะแบบเหนียวมาก โจ๊กโจ๊กไหมคอยจะโจ๊ก
คือทำคลิปเห็ดต้องครบขั้นตอน
เออ คอยจะโจ๊ก
เก็บ
เอาน้ำ
ทำกินจบ
ล้าง
เราล้างเราไม่ถ่ายเพราะว่าเราไม่มีใคร
โอ้เยอะไป
เอาไปเถอะ
ไม่เยอะหรอก
อิ่มพอดีแหละอย่าเอามาเอาอีกนะ พอแล้ว
เออนี่ต้องเรื่องกันแน่เลยนะ
อย่ามาเอาอีกนะเพราะ มีกัน
เอานั้นก็เอาผลิตภัณฑ์เติมไปเลยเอาผลิตภัณฑ์
กำลังจะทำจะโยนบังเขาเลย
ฟังเสียงสิ
พูดดังอะไรคลิปกดไม่ได้คลิป
มันดูเสียงคนร้อง
มันตีไม่ดีกับสิทธิ์มันเป็น
อีอาอูอีอาอู
เอาเลยเปิดเต็มที่เลยบริษัททั้งหมด
เอา
ไปแล้วค่อยอ่ะ
เอาสบู่ใส่
โอ้ผักเป็นกะละมังเลยผักกินกับอะไรอ่ะ
ค่อยไปทอดกล้วยให้กับ นายพลก่อนเด้อ
ไป
ไปเอา
บอกแล้วว่าขอยังเห่าอยู่เด้อแล้วถาม บอกว่าผมยังเห่ากินเห่าอยู่
ไม่เห็นจะเข้าลงคลิปให้รู้หรอกถามว่ามันลงคลิปดูเดี๋ยวบอก
มันกำลังนอนเวียนอยู่ เอาเฮ็ดดีกว่า
อร่อยมากเลย เหลืออร่อยอ่ะ
โป๊ะ น้ำมันในครัวมีเหรอ
น้ำมันในครัวมีอยู่ เห็นอยู่ขวดใหญ่ขวดนึง ไปเอาเลย
เฮ็ดหน่อย หน่อย
กล้วยสุกมันเปลืองน้ำมันเด้
มันจะ ไม่เยอะ ควรอาบน้ำบ่ต้องกินเลย
ใช้หลายออกไม่ได้
คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ 3 นะ กินเห็ด คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
พอที่มันยังระบายเนาะ